วันนี้พาไปร้านทะเลเผากันค่ะทุกคน โดยเขานะคะจะตั้งอยู่แถวๆบางหว้านะก็จะต้องเข้าซอยกันไปสักนิดนึงค่ะ โดยอันนี้นะคะก็เก็บบรรยากาศร้านมาให้ดูนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยไปกินข้าวกับครอบครัวค่ะ ก็เลยลองเก็บมาให้ดูนะคะเพื่อนๆว่าที่ร้านเขามีอะไรบ้าง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีอาหารทะเลหลากหลายอย่างมากเลยนะ อันนี้ที่พลอยสั่งมานะคะ ก็จะเป็นคร่าวๆนะคะเพื่อนๆสั่งมาประมาณ ห้าหก อย่างนะ แต่ละอันก็รสชาติดีนะคะเพื่อนๆนะ ใครยังไม่เคยไปก็ลองไปกันดูได้นะคะ ที่ร้านทะเลเผาบางหว้าค่ะ โดยร้านของเขานะคะ วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะเปิดช่วง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะถึงสองทุ่มค่ะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะคะก็จะเริ่มเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งนะคะไปจนถึงสามทุ่มเช่นเดียวกันค่ะทุกคน ใครที่อยากลองไปดูนะคะ วันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้ดูแล้วนะ แล้วก็เขาเนี่ยมีได้ลงรายการอาหารชีพจรลงพุงด้วยนะคะเพื่อนๆก็ใครที่ยังไม่เคยไปนะคะ ก็ลองไปกันดูได้นะคะเพื่อนๆนะวันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันค่ะทุกคนไปดูบรรยากาศด้านในกันได้เลย
ที่หนึ่งพามาไปกินที่ไอคอน
กินในนี่ตะนาว
ใช่ไหม
มันดีเด็ก
ขี้เล่นนะ
อ๋อเออว่ะป๊า
เออมันโคตรขี้เล่นเลย
ทำน่ากิน ชอบเลยเหลือง
อืมกลิ่นหอม
เราเดี๋ยวสั่งยำวุ้นเส้นอย่างนี้ให้เหรอ
มีที่จอด
เบียร์ขนาดนั้น